พระเจ้าปเสนทิโกศล ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งที่ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือ ประโยชน์ภพนี้ และประโยชน์ภพหน้า มีอยู่หรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือ ประโยชน์ภพนี้ และประโยชน์ภพหน้ามีอยู่ พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือ ประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้าคืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือ ประโยชน์ภพนี้ และประโยชน์ภพหน้า คือ ความไม่ประมาท ดูก่อนมหาบพิตร รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายที่สัญจรไปบนแผ่นดินชนิดใดชนิดหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมถึงการรวมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้าง ย่อมกล่าวกันว่าเป็นเลิศกว่ารอยเท้าเหล่านั้น เพราะเป็นของใหญ่ ข้อนี้ มีอุปมาฉันใด ดูก่อนมหาบพิตร ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสองคือ ประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้า คือความไม่ประมาท ก็มีอุปมา ฉันนั้น พระผู้มีพระภาค ผู้พระสุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า บุคคล ปรารถนาอยู่ซึ่งอายุ ความไม่มีโรค วรรณะ สวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูง และความยินดีอันโอฬาร ต่อต่อไป พึงบำเพ็ญความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ในบุญกริยาทั้งหลาย บัณฑิต ผู้ไม่ประมาทย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือ ประโยชน์ภพนี้และประโยชน์ภพหน้า เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ ผู้มีปัญญาจึงได้นามว่า บัณฑิต